Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กับการเข้าสัมมนาในครั้งนี้นะคะ ก็มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด ห้าสิบท่านนะคะ ซึ่งเราได้เชิญท่านวิทยากรวิเศษพิเศษนะคะมาบรรยายให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับโรคมือให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้นะคะ สำหรับเอกสารนะคะที่ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้มาในวันนี้นะคะ ก็จากโต๊ะลงทะเบียนนะคะ จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับ ใบปลิวนะคะ การให้ เกี่ยวความรู้เกี่ยวกับโรคมือนะคะ แล้วก็แบบทดสอบนะคะ ความรู้นะคะก่อนเรียนนะคะรบกวนผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะทำแบบสอบแบบทดสอบนะคะ ความรู้เรื่องโรคการจัดสัมมนาครั้งนี้นะคะเสร็จสิ้นแล้วนะคะก็จะมีฝ่าย เชิญนะคะ นะคะ ในระหว่างรอนะคะผู้ที่เข้าร่วมสัมมนานะคะ รบกวนช่วยทำแบบทดสอบนะคะ ความรู้ก่อนเรียนนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีการและการบรรยายให้ความรู้ โรคติดต่อนะคะ ที่เป็นโรคที่พบใหม่นะคะ และยังไม่มียาวัคซีนและยารักษาโรคนะคะ ท่านก็สามารถให้ความรู้นะคะในด้าน การดูแล กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดสัมมนาในครั้งนี้ใคร่ขอเรียนเชิญค่ะ เรียนท่านประธานในพิธี ท่านธันวรัตน์ แต้มสันเทีย นักวิชาการสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขามสะแกแสง ดิฉันและคณะผู้จัดทำโครงการ ต้องขอขอบพระคุณท่านที่เสียสละเวลา และให้เกียรติมาเป็นประธานโครงการสัมมนา แนวทางการป้องกันและดูแลตนเองจากโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลาง ในวันนี้ เนื่องจากคณะผู้จัดทำโครงการ ได้เล็งเห็นว่าปัญหาการระบาดโรคเมอร์เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญ เพราะเป็นโรคที่พบใหม่ โดยยังไม่มียารักษา และวัคซีนที่ใช้ในการรักษาป้องกันโรคได้ ดังนั้น นักศึกษาจึงจัดทำโครงการสัมมนา ภายใต้หัวข้อ แนวทางการป้องกันและดูแลตนเองจากโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลาง ดิฉัน
ค่ะ เรียนผู้เข้าร่วมโครงการที่เคารพทุกท่าน จากการกล่าวรายงานของประธานโครงการ จะเห็นว่าปัญหาการระบาดของโรคเมอร์เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญ เพราะเป็นโรคใหม่โดยที่ยังไม่มียาและวัคซีนที่จะรักษา จากสถานการณ์ดังกล่าว จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมาก ซึ่งนักศึกษาคณะสาธารณสุขศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพ สาขาสาธารณสุขศาสตร์ชั้นปีที่สี่ วิทยาลัย Nakhonratchasima จึงมีแนวทางป้องกันและดูแลตนเองจากโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลางนี้ ต้องขอขอบคุณนักศึกษา คณะสาธารณสุขศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพ สาขาสาธารณสุขศาสตร์ วิทยาลัย Nakhonratchasima ที่เล็งเห็นความสำคัญของแนวทางการป้องกัน และดูแลตนเองจากโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลาง และได้จัดทำโครงการสัมมนาภายใต้หัวข้อ แนวทางการป้องกันและดูแลตนเอง
เป็นไงบ้าง
จากโรคทาง
สวัสดีครับ เมอร์คอฟนะครับ พบครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ พบครั้งแรกที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งจากการได้สำรวจมานี่คือ เกิดจาก น่าจะเกิดจากอูฐแพร่สู่คนแล้วก็จากคนสู่คนอีกทีหนึ่งซึ่งเป็น ซึ่ง ในตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งเป็น โรคที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่งเพราะยังไม่มียาที่สามารถรักษาได้ในปัจจุบันนี้ ซึ่งแพร่กระจายได้รวดเร็วเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่งแพร่จากซาอุดีไปกาตาร์จอร์แดนฝรั่งเศสอิตาลีแล้วก็ตุนิเซีย ซึ่งนอกจากนี้ยังแพร่ขยายในขอบเขตของเอเชียแปซิฟิกด้วย ไวรัสตัวนี้นะครับเดิมชื่อโนเวลโคโรนาไวรัสแต่ปัจจุบันองค์กรอนามัยโลกครับ หนึ่งกลุ่มเสี่ยงนะครับได้แก่กลุ่มผู้เดินทางจากตะวันออกกลางนะครับ ที่ไปซาอุดิอาระเบีย ชาวมุสลิมจะเดินทางไปที่ กรุงเมกกะของประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่ละวันเดินทางเดือน ไม่ใช่น้อยนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คนก็ว่าได้ สองนะครับ กลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยว กลุ่มกระเป๋า หนักเนาะจากตะวันออกกลาง ซึ่งได้แก่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับโอเคครับ อันนี้ คุณครูอาจจะย้ำตลอดนะครับเรื่องนี้ปัญหาสาธารณสุขที่ร้อน เราควรจะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่ากินอาหารที่สำลักอาหารที่สารอาหารเยอะเกินนะครับ หลีกเลี่ยงการเดินทางที่ที่เสี่ยงหรือที่ที่มีผู้คนแออัดไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยเป็นต้นนะครับ มีข้อมูลที่น้อยมาก แล้วก็เป็นโรคที่แพร่เชื้อระบาดเร็วนะครับ ไม่เหมือนกับไข้หวัดทั่วไปนะครับ หากได้เดินทางไปกลุ่มเสี่ยงหรือ โซนเสี่ยงก็ให้ save ตัวเองไว้ดีๆรวมถึงหากเรามีอาการไอจามเกิน สองถึงสี่ วันให้รีบไปพบแพทย์นะครับ แม้เราจะไม่ได้เดินทางไปกลุ่มเสี่ยง แต่เราอาจจะคลุกคลีกับ คนที่ติดโรคมือแล้ว คือเราอย่าไปคิดว่าเราไม่ได้เดินทางในกลุ่มเสี่ยงเนาะ แต่ให้คิดว่าเออ โรคนี้มันมาแล้ว เขาเป็นเราก็มีสิทธิ์เป็น ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ช่างนะครับ ไม่งั้นมันจะข้ามเอเชียมาแปซิฟิกมา โอเคนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปเรามา ดูวิดีโอกันนะ โอเคครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านวิทยากรนะคะท่านศรีราชวิทย์ ด้วยนะคะที่มาให้บรรยายให้ความรู้ในวันนี้นะคะค่ะ ท่าน นักศึกษาเป็นยังไงบ้างคะได้รับความรู้เต็มเปี่ยม
ดีค่ะ
แน่นไหมคะความรู้ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะดิฉันขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะให้ฝ่าย สวัสดิการนะคะแจกอาหารว่างแล้วจะปล่อยให้ผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะ แจก ในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการบรรยายให้ความรู้นะคะต่อ
จากเชื้อโคโรนาไวรัสชื่อย่อของโรคนี้ขณะนี้ที่คนเรียกกันก็คือ
ค่ะ
เมอร์สคอฟ เดิมอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียแต่ตอนนี้คนเกาหลีไปติดมา ไปติดมาแล้วก็เกิดการติดต่อกันนะครับเกิดการระบาดทีนี้เขาจะต้องติดตามคนที่สัมผัสผู้ป่วย เพื่อที่จะติดตามดูเขาป่วยไหมเพื่อที่จะให้การรักษาได้ทันท่วงทีตอนนี้ก็เลยเป็นข่าวที่แบบคนตื่นตกใจกันทั่วโลก MERS-CoV หรือ MERS-CoV เนี่ยเป็นคำย่อ Middle East Respiratory Syndrome Middle East ก็ตะวันออกกลาง Respiratory ก็คือระบบทางเดินหายใจ Syndrome ก็กลุ่มอาการแล้วเกิดจากเชื้อโคโรนาไวรัสคือโค แล้วก็ตัว V กลุ่มอาการของโรคทางเดินหายใจที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลาง
รับความรู้กันไปเยอะเลยในวันนี้เนาะ แล้วก็ผมนี่ก็หวังว่า ในอนาคตต่อไปเราเรียนสาธารณสุขเนี่ยเราจะสามารถ นำความรู้ที่ผมให้วันนี้ไปปฏิบัติใช้ต่อกับผู้อื่นได้อย่างไม่รู้จบนะครับจงจำไว้นะครับโรคเมอร์ยังไม่มียารักษานะครับ แต่ ยาที่ดีที่สุดอยู่ที่ตัวของเราเอง พยายามออกกำลังกายแล้วก็ save ตัวเองนะครับไม่ว่าโรคไหนก็ช่างเมื่อติดมาแล้ว มันไม่ได้ทำให้เราคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเลยนะครับมันมีแต่ทำให้เราแบบเสียเงินเนาะเสียงานการเสียงานด้วยนะครับ ซึ่ง เราเรียนสาธารณสุขนี่ ก็ สามารถนำไปปฏิบัติใช้กับคนอื่นได้แนะนำให้คนอื่นได้ได้อย่างถูกต้อง ที่ข้อมูลที่ผมมาแนะนำวันนี้ก็ หวังว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะนำไปใช้ในหน่วยงานแล้วก็หรือสำนักงานของน้องที่สังกัดนะครับไปใช้แบบไม่รู้จบ คือ ผมมาวันนี้ผมก็ คิดว่าน้องๆนี่สาธารณสุขนี่ก็ดูแล้วก็น่ารักทุกคนเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสดี เฮฮาปาร์ตี้
และในลำดับต่อไปนะคะดิฉันให้ขอเรียนเชิญนางสาวธรรมรัตน์แต้มสันเทีย นักวิชาการสาธารณสุข มอบของที่ระลึกให้กับท่านวิทยากร ให้ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณท่านวิทยากรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะในลำดับต่อไปนะคะดิฉัน ใคร่ขอเรียนเชิญ นางสาวธรรมรัตน์แต้มสันเทียนะคะนักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ขามสแกแสงกล่าวปิดโครงการสัมมนาเรื่องแนวทางการป้องกันและดูแลตนเองจากโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลางใคร่ขอเรียนเชิญค่ะ
ไปเผยแพร่ให้กับบุคคลอื่นได้อีกด้วย ดิฉันขอชมเชยคณะผู้ดำเนินงานที่ได้จัดทำโครงการดีๆขึ้นมาและขอขอบคุณวิทยากร ที่กรุณาเสียเวลาให้เกียรติมามอบความรู้และเป็นวิทยากรอันเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าร่วมสัมมนา ซึ่งส่งผลให้การดำเนินโครงการสัมมนาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ในโอกาสนี้ ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านที่เคารพนับถือ ตลอดจนเดชเดชพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โปรดดลบันดาลให้ทุกท่าน พร้อมด้วยพลังความคิด พลังปัญญา พลังแห่งจิตใจใฝ่ดี เพื่อเป็นพลังแห่งสัมฤทธิผล ที่ทุกท่านได้มุ่งหวังทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอปิดโครงการสัมมนา แนวทางการป้องกัน และดูแลตนเองจากโรคระบบทางเดินหายใจตะวันออกกลางค่ะ